ครับก็ขออนุญาตนะครับท่านผู้อำนวยการ นะครับคุณครูธิดารัตน์นะครับแล้วก็คุณครูสุวัฒน์นะครับ ก็สืบเนื่องจากนะครับในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ที่จัดการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องของศาสตร์พระราชากับการแก้ปัญหาซึ่งรายวิชานี้นะครับแล้วก็หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเป็นการคิดค้นและพัฒนาขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรบริบทของสถานศึกษาผู้เรียน และท้องถิ่นเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้นนะครับ สำหรับการจัดการเรียนรู้โดยคร่าวๆนะครับก็คือหนึ่ง นะครับครูผู้สอนมีการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรมีการดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรโดยมีการนำหลักวิชาซึ่งประกอบด้วยศาสตร์พระราชารัฐธรรมนูญพรบการศึกษาแห่งชาติแผนยุทธศาสตร์ชาติแผนการศึกษาแห่งชาติหลักสูตรแกนกลางบทบาทผู้เรียนบทบาทครูและมาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียน และมาตรฐานที่สามกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจัดทำเป็นหลักวิชาครับ เมื่อได้หลักวิชาก็จะเป็นกระบวนการของการออกแบบการจัดการเรียนรู้มีการวิเคราะห์หลักสูตรแบบตาราง นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำเป็นรายวิชาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดกลุ่มสาระสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย ซิป้าโมเดล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้ครูมีหน้าที่คืออำนวยความสะดวก ในการฝึกทักษะความสามารถความเชี่ยวชาญของผู้เรียนนะครับ และการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้นะครับมีการผลิตชุดกิจกรรมมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเพื่อให้ผู้เรียนมีมาตรฐานการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระและเป็นไปตามตัวชี้วัดตามหลักสูตร การวัดและประเมินผลนะครับมีการวัดและประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยวิธีการประเมินที่หลากหลาย นะครับทั้งด้านจิตพิสัย พุทธิพิสัยและทักษะพิสัย การร่วมกันทำงานเป็นทีม และสรุปผลการวัดและประเมินผลจากการดำเนินการโครงงาน ของนักเรียน ซึ่งเป็นที่มาและนำมาการนำเสนอโครงงานของนักเรียนในวันนี้ครับ นอกจากนี้นะครับครูผู้สอนยังได้ มีการศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์สังเคราะห์วิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยมีการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนดังนี้นะครับคือหนึ่งมีการศึกษา นะครับงานวิจัยการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สองนะครับมีการศึกษารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบซิป้าโมเดลนะครับสามมีการศึกษาและวิจัยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะครับและสี่นะครับมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยในเรื่องของศาสตร์พระราชาครับ สำหรับการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนนะครับ มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการพัฒนาความเชี่ยวชาญของผู้เรียน มีการใช้ประเด็นคำถามที่ชวนให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดและทักษะการแก้ปัญหานะครับ ตลอดจนได้มีการอบรมและพัฒนาคุณธรรม คุณลักษณะอันดีของผู้เรียน ในการสอดแทรกอบรมบ่มนิสัย จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยในตนเองนะครับ เมื่อนักเรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้นี้แล้วนะครับ นักเรียนเกิดทักษะนะครับในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนำมาสู่การนำเสนอโครงงานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในวันนี้ครับ โดยในลำดับของการนำเสนอนะครับ ขออนุญาตให้นักเรียนนั้นได้นำเสนอโครงงานนะครับ เสร็จแล้วก็จะขออนุญาตขอคำแนะนำจากท่านผู้อำนวยการคุณครูหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ และคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไฮไลท์หลักๆใหญ่ๆนะครับ เด่นๆของเราตัวเอกของเราคือนักเรียนชั้นม สาม นะครับ ก็ขออนุญาตให้ทุกท่านได้นำชมการนำเสนอโครงงานของนักเรียนระดับชั้นม สาม ขอเรียนเชิญครับ
เรียนนายพิยากร วิบูลย์สิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกาญโนนสีมา คุณครูธิดารัตน์ขาวดี และคุณครูสุวัฒน์กองขวัญ พวกเรานักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนบ้านหนองกาญโนนสีมา ธรรมะสวัสดีครับ
ที่มา ที่มาและความสำคัญนะคะ คือหลังจากที่เราได้เรียนรู้กระบวนการศาสตร์ของพระราชา ศาสตร์พระราชาสอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ กับคุณ KruAmorn Khamthat ในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยีชั้นม สาม เราได้เรียนรู้กระบวนการทั้ง ห้า ขั้นตอนตามศาสตร์พระราชา บวกกับเราอยากจะสร้างประเด็นท้าทายในชั้นเรียนชั้นม สาม
ครับสำหรับวิธีการดำเนินโครงงานตามศาสตร์ของพระราชา ก็จะมี หนึ่ง ระบุปัญหาคือ ระบุประเด็นท้าทายที่ต้องการพัฒนาความเชี่ยวชาญด้านการเรียนของพวกเราครับ ประเด็นท้าทายคือ การน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าสู่การปฏิบัติการแก้ปัญหาของโรงเรียนและชุมชน จึงเกิดเป็นแนวคิดที่จะทำเครื่องกดเสียงอัตโนมัติครับ สอง รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหา ปัญหาที่พบคือการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการคิดออกแบบเครื่องกดเสียงอัตโนมัติครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลต้นแบบของพวกเรา แต่เนื่องจากไม่มีความแข็งแรง แต่เนื่องจากไม่มีความแข็งแรงและความคงทน จึงนำไปสู่การทำเครื่องนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำเครื่องกดเสียงอัตโนมัติหลักๆก็จะมีตัวของ Ultra Sensor Sonic ตัวของมอเตอร์ servo และที่สำคัญคือตัวบอร์ดควบคุมข้างหลัง ที่เปรียบเสมือนกับบอร์ดของคอมพิวเตอร์ เมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ครับสำหรับวิธีการใช้งาน เราเซอร์โววางไว้ที่ปากขวด และเซ็นเซอร์ก็จะรับค่าและส่งสัญญาณไปยังบ่อควบคุมข้างหลัง บ่อควบคุมข้างหลังก็จะส่งสัญญาณไปยังมอเตอร์เซอร์โวทำให้มอเตอร์เซอร์โวหมุนไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา และเราก็จะได้เจลล้างมือออกมาครับ สำหรับแหล่ง สำหรับแหล่งพลังงานเราจะใช้แหล่งพลังงานจากแบตเตอรี่สำรองของโทรศัพท์ หรือใช้ไฟจากบ้านได้ครับ
ทดทดลองกดเครื่องเจลให้ให้ท่านผอดู
เราก็จะได้เจลออกมาครับ
การตั้งสมมติฐาน หนึ่ง เครื่องกดเจลอัตโนมัตินี้สามารถนำมาใช้งานได้จริง และเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาการเรียนรู้ให้กับน้องๆได้ครับ สอง ศาสตร์พระราชาแก้ปัญหาของโรงเรียนและชุมชน และพัฒนาการเรียนรู้ของพวกเราได้ครับ การสังเกตรวบรวมผลการทดลอง หนึ่ง ศึกษาอัลกอริทึมเครื่องบดเจลอัตโนมัติ สอง ออกแบบโมเดล โมเดลต้นแบบเป็นโมเดลเลโก้เครื่องบดเจลครับ สาม การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย สี่ การทดลองและพัฒนาเครื่องกดเจลจนกว่าจะทำงานได้ดีครับ การสรุปผลการทดลอง เครื่องกดเจลอัตโนมัตินี้สามารถนำมาใช้งานได้จริง และเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาการเรียนรู้ได้ครับ ศาสตร์พระราชาแก้ปัญหาของโรงเรียนและชุมชน และการทำงานเป็นทีม และช่วยพัฒนาการเรียนของพวกเราได้ครับ
การพัฒนาความเชี่ยวชาญที่เกิดขึ้นกับพวกเรานะคะ ได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม ได้ฝึกทักษะการนำเสนอ การเป็นผู้นำ ผู้ตาม ได้พัฒนาศักยภาพการพูด การคิด การแก้ไขปัญหาตามหลักศาสตร์ของพระราชา และเครื่องกดเจลอัตโนมัติที่ทางพวกเราได้จัดทำขึ้นมา ก็สามารถใช้งานได้จริง และมีประโยชน์มากๆค่ะ ลดทั้งเวลา ลดทั้งการสัมผัสโดยตรงด้วยค่ะ และขอขอบคุณลุงโอ นักการภารโรงโรงเรียนบ้านหนองกาโนนสีมา ที่ช่วยอนุเคราะห์เครื่องใช้ไฟฟ้า และช่วยในเรื่องของงานช่าง และขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมรับฟัง และให้คำแนะนำพวกเรา เราจะน้อมรับคำแนะนำจากทุกท่านไปพัฒนาชิ้นงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนบ้านหนองกาโนนสีมา ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ
ครับนี่คือการนำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับที่เกิดจาก การจัดการเรียนรู้นะครับโดยใช้ศาสตร์พระราชาด้วยกระบวนการกลุ่มครับในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้ให้ข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะทั้งกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนนะครับแล้วก็โครงงานที่เกิดจากตัวนักเรียนเองเพื่อที่ครูผู้สอนและนักเรียนจะได้นำไปพัฒนาและต่อยอดการเรียนรู้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอขอไมค์ ครับ คำว่าสวัสดีนักเรียนนะครับก่อนอื่นก็ยินดีด้วย ที่เห็น การพัฒนาการของ ของเรานะครับเราได้มีโครงการ ได้มีชุมนุม เกี่ยวกับวิชาการเรื่องของ หุ่นยนต์ ก็นานพอสมควรแล้วตอนนั้น ทำทำแค่ประกวดเนาะ ทำแค่ประกวด แต่ วันนี้เห็นเห็นเขาว่าเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา ผลที่เกิดขึ้นจากจากการต่อยอดหุ่นยนต์ ในเรื่องของรายวิชาออกแบบของเราซึ่งเป็น สาระหนึ่งใน ใน ในวิชาวิทยาศาสตร์ของเรา นะครับ ถือถือว่ายอดเยี่ยมนะ ยอดเยี่ยมมากเลยขอชื่นชม ยินดีด้วย นะครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปใช้ในวันข้างหน้าด้วย แต่ก็ให้ทิ้งในเรื่องของ อย่างทักษะความรู้ต่างๆให้กับรุ่นน้องหน่อย เพราะเราจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว หุ่นยนต์ทั้งหมดรุ่นนี้ก็ ยังมีอยู่ไหมนี่ <laughs> ไม่มีแล้วนะ ไม่ได้ต่อยอดกันนะครับนะครับอยากให้ต่อยอดนะครับคุณครูอมร ต่อยอดไปด้วย ต่อยอดแล้วก็ถ่ายทอดนะ นะครับส่วนในเรื่องของถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของ ของเนื้อหา นะครับมันก็สอดคล้องกับในในในวิชาเรียน พร้อมได้ น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีในระดับหนึ่งนะครับแต่การนำเสนอเนี่ยนะครับอยากให้พวกเรา ไปจัดลำดับขั้นตอนดีๆใหม่ได้ดูว่าอย่างถาม ท่านหัวหน้าวิชาการเนี่ยเออ เวลานำเสนอมันน่าจะ แบ่งเป็นสามส่วนเนาะอ่าส่วนนำให้มันชัดเจน อ่าส่วนที่ไปที่มา ของปัญหาที่เริ่มต้นอ่ะให้มันชัดเจน นะครับ อ่าส่วนกลางก็คือส่วนที่วิธีการดำเนินงานส่วนกลางเราทำยังไงกระบวนการยังไงแบบไหน อ่าสุดท้ายคุณจะสรุป ก็คือต้องมีการประเมินผลแล้วก็สรุปออกมาจากเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งหมด อ่าส่วนเราจะใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรสร้างสรรค์เข้าไปให้มันน่าสนใจนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเอาเอาเนื้อหาหลักไปก่อน เนาะพวกเราก็ผ่านเวทีมาพอสมควรแล้วแต่บางทีเวทีนี้เป็นวิธีวิชาการไง เออผ่านหนังสั้นเนี่ยใช่ไหมผ่านอะไรอะ อะไรต่างๆหลายอย่างส่วนมากจะไม่ค่อยได้พูด พอครูอมรมาก็เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นต่อยอดอีกเนาะ แต่ภาพรวมพวกเรานะครับ ขอชื่นชมดีเยี่ยมเลยนะเอานี้ขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทางท่านหัวหน้าวิชาการท่านเดี๋ยวแนะนำพวกเราต่อนะครับ อ่ะ ดีใจด้วยยอดเยี่ยมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการครับ ก็อีกท่านหนึ่งนะครับหัวหน้างานวิชาการโรงเรียนบ้านหนองกาโนนสีมานะครับขอเชิญคุณครูธิดารัตน์ขันดีครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะ คือนักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างนวัตกรรมตัวนี้สามารถนำไปต่อยอดประกวดได้เลยนะคะ แต่คุณครูก็มีข้อคอมเมนต์นิดนึงในเรื่องของการนำเสนอ ตัวรูปโครงงานนั้นโอเคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดบอร์ด จัดบอร์ดนำเสนอเราไม่เน้นรูปภาพมาก เพราะว่าตัวเด่นของเราก็คือตัวตัวกด ใช่ไหมคะ ตัวนวัตกรรมตัวนี้นักเรียนจะต้องมีภาพตัวนี้แล้วก็ชี้แจงว่าตัวนี้มันคืออะไรยังไง ให้เป็นโมเดล ตอนนี้เราเราไม่เห็นโชว์โมเดลของเราในเรื่องของตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ที่ทำงานนะคะ ในเรื่องของวิชาการ แล้วก็การนำเสนอของนักเรียนก็นักเรียนขาดความมั่นใจใช่ไหมคะ คืออาจจะประมาทนิดนึง แล้วคือนักเรียนไม่พูดเต็มเสียงอะ น้ำเสียงมันจะสื่อให้คุณครูรู้เลยว่านักเรียนขาดความมั่นใจ ไม่พูดเต็มเสียงตัวเอง อย่างเช่น เวลาคุณครู อ่า คุณครูอมรพูดอะ ไมค์มันจะเสียงดัง แต่เวลาหนูพูด หนูพูดอยู่ในลำคออะ มันก็เลยสื่อสารกับคนฟังอะลำบาก คนฟังเขาพูดไม่ฟังไม่เต็มที่นะคะ ในเรื่องของการนำเสนอ ให้นักเรียนพูดด้วยความมั่นใจ นะคะ ไม่ต้องจำบทตามที่ท่องมา คือถ้านักเรียนเข้าใจขั้นตอนนักเรียนพูดไปตามความคิดของตัวเองเลย ที่เราทำมานะคะ แล้วก็เพิ่มเพิ่มระดับเสียง นิดนึง มีเสียงต่ำเสียงสูงนะลูกนะ คือตัวนี้สามารถไปประกวดข้างนอกได้เลย คุณครูชื่นชมในในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แต่คุณครูจะคอมเมนต์ในเรื่องของการนำเสนอ แล้วก็ลำดับขั้นตอนที่ท่านผู้อำนวยการได้ได้ชี้แจงไปข้างต้นแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปปรับปรุงนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับคุณครูก็มีข้อแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูเชี่ยวชาญ
ครับขอบคุณ
แนะนำอะไร
คุณครูหัวหน้าวิชาการนะครับ คุณครูสุวัฒน์กองขันนะครับขอเรียนเชิญครับคุณครูวิชาเอกคอมพิวเตอร์ครับ
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับหัวหน้าวิชาการนะครับ ก็สวัสดี นักเรียนนะครับ พวกเราทุกคนนะครับ สำหรับครูนะครับก็ สำหรับการนำเสนอโครงงานนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่พวกเราทำ ก็ได้เห็นนะครับ นวัตกรรมอะไรต่างๆมามากมายนะครับ แต่มาตรงนี้นะครับมาเห็นพวกเรา นะครับ คิดค้นนะครับ วิธีการ ซึ่งมันเข้ากับ สถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ก็คือ นะครับ ไปที่ไหนก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อ ทำความสะอาดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับครูได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่แรกนะครับ ที่พวกเราออกแบบมา เห็นว่านะครับ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ในการใช้งานจริงอะไรต่างๆนะครับ และพวกเราก็ได้ปรับเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างความแข็งแรงความทนทานมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนะครับ การพัฒนานะครับ จากที่ยังไม่ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มให้มันดีขึ้นนะครับ และครูเชื่อว่านะครับ ตรงนี้มันยังไม่สิ้นสุดนะครับ ยังไม่สิ้นสุดสำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ คาดว่านะครับ อาจจะมีอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อปรับนะครับ ปรับใช้กับกับบริบทนะครับ ของโรงเรียนเราแบบนี้นะครับ จะพัฒนายังไงนะครับ ให้มันใช้ได้กับมีเด็กอนุบาลประถมมัธยมนะครับ ให้ความสะดวกสบายและความแข็งแรงทนทาน อันนี้สำคัญนะครับสำหรับสำหรับครูนะครับ ก็จะแนะนำนะครับ ก็เห็นตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าพวกเรามีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะพัฒนาก็ขอชื่นชมนะครับ จากใจจริงนะครับ และหวังว่าพวกเราจะพัฒนานะครับ ตรงนี้ไปเรื่อยๆ และถ้าจะดีนะครับ อาจจะนำเข้าสู่ตลาดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้เราก็ได้นะครับ ครับ เพิ่มมูลค่าหารายได้เป็นเป็นแบรนด์ของพวกเรานะครับ เป็นแบรนด์ของพวกเราที่ทำมาจดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่มีใครทำเลียนแบบเราได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับครูก็มีข้อเสนอแนะเพียงเท่านี้นะครับคำว่าสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับคุณครูหัวหน้าวิชาการนะครับแล้วก็คุณครูเอกคอมพิวเตอร์นะครับที่ได้มาให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะกับนักเรียนในวันนี้นะครับเชื่อว่าประสบการณ์ในวันนี้นะครับจะเป็นการต่อยอดนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานให้กับนักเรียนสามารถที่จะนำไปสู่ทักษะต่างๆตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนได้ตลอดจนนะครับข้อคิดดีๆข้อเสนอแนะดีๆจากคุณครูสุวัฒน์นะครับในเรื่องของการต่อยอดไปสร้างเป็นอาชีพนะครับนักเรียนนะครับแล้วก็หวังว่าประสบการณ์ที่ได้ในวันนี้นะครับจะเป็นการถ่ายทอดให้กับน้องๆในระดับชั้นประถมและในระดับชั้นมัธยมตอนต้นด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีการใช้ทักษะตรงนี้ทำให้นักเรียนทำให้น้องๆมองเห็นว่าผลของการเรียน ผลของการตั้งใจเรียนเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เชื่อว่า ข้อมูลนะครับ โครงงานที่นักเรียนได้นำเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลคุณภาพให้กับทางสถานศึกษานั้นได้นำไปพัฒนา นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการคุณครูหัวหน้าวิชาการและคุณครูวิชาเอกคอมพิวเตอร์เป็นอย่างสูงขอขอบพระคุณครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอถ่ายรูปครับอ่ามา
คุณครูลืมถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
อ๋อ งบตัวนี้ฟรีครับ เพราะว่ามีติดตัวมาอยู่แล้วพี่
อ๋อ น่าจะใช้ที่โรงเรียนทำที่โรงเรียนได้
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยตัวนี้ไม่น่าจะเกิน ครับไม่น่าจะเกิน เป็นของเหลือใช้ทั้งนั้นครับ
น่าน้องออมใช้ให้ทำ
ตัวนี้เราเหลืออยู่ตัวเดียว
เอาไปทำสำรอง
ตัวเดียว ตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่า อุปกรณ์อยู่ในนี้อยู่ใน เรื่องเรียน